เนี่ยสวัสดีครับพบกับผมจ็อกเกอร์นะ วันนี้มากับเกม Street Fighter นะ อยู่กับผมนายริวนะฮะเอ้ยไม่ใช่ครับจ็อกเกอร์นะ จ็อกเกอร์นะครับอย่าลืมกันนะครับ ผมแค่ไม่อัพคลิปนานนะ ตอนนี้ผมคอมผมก็ยังไม่ได้ มันไม่มีไหลนะ ก็อะไรคุณนักหนาถ้าแหลกอะไรก็อย่าว่านะผม เล่นในโน้ตบุ๊กนะ นะฮะอาจจะมีตัดอะไรบ้างเพราะต้องมานั่งกดอัดนะ เพราะมันเป็นเหี้ยไม่รู้นะแบบอัดในนี้แล้วมันแบบ หลุย หลบชัวร์เฮ้ยโอ้โหฉวย ฉวยปะล่ะ อัดให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าไม่นานหรอกผมจะพยายามทำให้มันเร็วที่สุด เพราะโน้ตบุ๊กมันกระตุกสัตว์นะฮะ โอ้โทษนะฮะเมื่อกี้ตัดไปลืมกดนะฮะขอโทษนะฮะ เมื่อกี้ผมฮาโดเคนแล้วก็เตะกวาดล่างนะฮะ อาจจะทำให้เสียอารมณ์มันได้เลยทีเดียว
And the battle continues. Fight!
ผมพยายามดูตัวเลขนะ ถ้ามันเลิกแดงเมื่อไหร่ผมกดเลยนะ ทำไมหลายคลิปมันไม่ได้ผมตัดได้อะ ผมอยากนะเมื่อกี้แม่งตัด ก็จะไป อะไรมันเลยนะ นะครับก็อย่างเงี้ยแหละ หรือว่าผมโหลดตัวแฟลชผิดมาก็ไม่รู้ นะก็ชนะกันแล้วนะฮะก็ ขอบคุณที่รับชม เลเวลอะ ช่างแม่งเถอะ นะครับบ๊ายบาย